ใครทีมไหนคันไหน จะลงไปอยู่ในบ่อเป็น ทีมแรก และเบอร์ยี่สิบสามทำท่าจะลงบ่อ และแล้วทั้งคู่ลงพร้อมกันครับทั้งเบอร์ยี่สิบสามและเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ ลงไปแล้วลงไปแล้วทั้งคู่ลงพร้อมๆกันด้วยโอ้โหลูกนี้ โอ้โหเบอร์ยี่สิบเจ็ดต้องขึ้นไปแล้ว เจ็ดไปแล้วครับช่วงนี้เบอร์ยี่สิบเจ็ดไปแล้วโอ้ยน้องปันไปปักเกียบแล้วนะครับในช่วงนี้ นำไปแล้วนำไปนำไปไกลเสียด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเบอร์ยี่สิบสาม สำหรับเบอร์ยี่สิบระวังครับคนดูครับคนดูครับช่วงนี้เบอร์ยี่สิบเจ็ดมาด้วยความรวดเร็วและแล้วมาปล่อยให้รถเข้าเส้นชัย โอ้โห เอาแล้วครับกลับไปดูเบอร์ยี่สิบสามนะครับในสนามช่วงนี้ขึ้นมาแล้วด้วยเช่นกันขวัญดำกบโตดขึ้นมาแล้วครับในช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงเก็บลวดสลิงนะครับตอนนี้รถยังค้างอยู่ที่เนินสวัสดิ์สวรรค์เนินสวัสดิ์สวรรค์นะครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับในช่วงนี้กำลังไล่มากำลังไล่ตามมาติดๆเลยทีเดียวนะครับระหว่างการแข่งขันนะครับในคู่นี้เบอร์ยี่สิบสามคุณเศรษฐวุฒิและเบอร์ยี่สิบเจ็ดน้องปลั๊กในรอบสลับล่องสลับลายนะครับรุ่น Super Open นะครับ นะครับ อ่ะลงจากเนินไปแล้วนะครับคนดูจ๋าระวังด้วยตอนนี้เบอร์ยี่สิบสามมาแล้วนะครับเบอร์ยี่สิบสามมาด้วยความรวดเร็วรวดเร็วแล้วก็ว่องไวรวดเร็วแล้วว่องไวดังปานสายฟ้าฟาดในช่วงนี้มาแล้วครับกระโจนเดินขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วยหน่อย ออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วทั้งสองคัน เบอร์ยี่สิบสาม อ่ะเบอร์สิบสองและเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดและเบอร์สิบสองเบอร์สิบสองและเบอร์สิบเจ็ดดูสิว่า ใคร จะดีใครจะอยู่ในรอบนี้เป็นการสลับล่องสลับลายสลับล่องสลับลายในรุ่น Super Open โอ้ตันหากันแล้วทีเดียวตอนนี้ไล่บอลไล่เบียดไล่บอลไล่เบียดไล่บี้ไล่บอลไล่เบียดไล่บี้ไล่บอลเบอร์สิบเจ็ดไล่บอลสิบสองเบอร์สิบเจ็ดไล่บอลสิบสองไล่บอลไล่เบียดไล่บี้ไล่บี้ใครยอมใครนะครับในช่วงนี้กอดคอกอดคอคู่กี้ดูดีกอดคอดูดีคู่กี้ดูดีดูดีดูดีสูสีกอดคอดูดีดูดีกอดคอดูดีสู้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 ไม่สู้สู้ไม่สู้ระหว่างเบอร์สิบสองและเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบสองและเบอร์สิบเจ็ดเป็นยังไงครับในช่วงนี้อยู่ปากบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับรุ่นหลุดโลกนะครับ มีทั้งหมดหกคัน พลอยเบอร์สามสิบเก้านะครับนพดลเบอร์ศูนย์หนึ่งภาคภูมิเบอร์สิบแปดพรทิพย์เบอร์ศูนย์ศูนย์ ยิ่งยศเบอร์สิบสองศักดาเบอร์หกสิบเตรียมตัวเลยนะครับ
ลงไปแล้วเบอร์สิบเจ็ดได้เปรียบครับได้เปรียบทางตนนะครับในช่วงนี้เบอร์สิบเจ็ดลงไปไปในบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงนี้ขมุกขมัวขมุกขมัวไม่มีใครนะครับสายตาเราเป็นห่วงนะครับระวังด้วยระวังด้วยท่านผู้ชมระวังด้วยเบอร์สิบเจ็ดขึ้นมาแล้ว โอ้โหไม่ธรรมดานะครับสวย
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเกี่ยวข้องในการแข่งขันครับ
ชัดจริงๆนะครับเอานะครับเบอร์สิบเจ็ดขึ้นมาแล้ว ไม่รอเพื่อนพ้องน้องพี่เบอร์สิบสองที่เป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่สนามที่แล้วเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้โอ้โห ขึ้นไม่ธรรมดาขึ้นแล้วมียิงปืนด้วยนะครับช่วงนี้ พอพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับความมืดเข้ามาเยือนแล้วเราก็จะเห็นนะครับไฟแลบออกมาป่องเลยทีเดียวนะครับป่องควันท่อไอเสีย มันนอกเรียกป่องท่อ
นี้นะครับสำหรับผู้ชมที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อย่าเข้าไป
ครับ
ช่วยเหลือนะครับคณะกรรมการจะตัดเวลาทันที
คนดูฮะคนดูฮะ คนดูที่ไม่มีความเกี่ยวข้องนะครับขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ท่านที่ไม่เป็นทีมงานนะครับท่านเป็นผู้ชมนะครับท่านออกห่างรถด้วยนะครับ รถ มีการปรับวาล์วนะครับมีการปรับวาล์วนะครับถ้าท่านไม่ใช่ทีมงานแล้วไปแตะต้องตัวรถนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ
ครับรถแข่งที่ขึ้นจากบ่อแล้วนะครับต้องมีกติกาคุณต้องเก็บรถในสู่สภาพที่ เรียบร้อยนะครับ ทั้งที่ขับ co-driver ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยนะครับ
ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับมานี่นะครับการแข่งขันนะครับทักษะการแข่งขันออฟโรดนะครับ ก็จะต้องมีความปลอดภัยในการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแข่งเองนะครับผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ co-driver และก็ navigator นะครับก็จะต้องมีการรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยของตัวนักแข่งและก็ทีมงานนะครับ คณะกรรมการนะครับช่วยนะครับตรวจสอบเวลาด้วยนะครับช่วงนี้ยังตกค้างอยู่ในบ่อหนึ่งคันนะครับ ว่าช่วงนี้ เวลาไปถึงไหนแล้วนะครับ เอาละครับรับแจ้งจากทีมงานนะครับ ขณะนี้คันที่คาเนินอยู่ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเกียร์ไม่เข้านะครับ ส่วนคันที่อยู่ในบ่อนั้นนะครับวินไม่เข้านะครับแหมทั้งสองคันนี้ไม่เข้าเหมือนกันเลยทีเดียว
ยอมไหมครับพี่
นะครับ
ยอมเปล่า
ไม่รู้ว่าจะ
พี่ยอมไหมครับ
ดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับคณะกรรมการนะครับ
เดินไปพี่เดินไปถามได้ยอมป่ะ
ขณะนี้ เหลือเวลาอีกสามนาที และก็รับแจ้งจากคณะกรรมการในสนามแจ้งมาว่า ในบ่อนั้น ที่วินไม่เข้านั้นนะครับยกธงขาวนะครับ